Here come the Twilight.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับขอ
ครับ
ครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Twilight Show นะครับ Twilight Show ของเราวันนี้ทั้ง
ครับ
สาม ช่วงเด็ดดี
โอ้โห
สุดยอด
ครับผม
กล้าพูดได้เลย โดยเฉพาะอย่างลิ่งเอ่ออย่างยิ่งฮะเอ้ยอย่างลิ่งนี่มาจากไหนครับ
ครับ อย่างลิงอย่างลิงมันมาจากสิ่งที่เรากำลังจะพูดไปรีไซเคิลก็ได้อ่า
อ่านี่เขาเป็นคนเก่งนะฮะเขาเป็นคนเก่งอย่างช่วงแรกช่วง Show Off เนี่ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
เรื่องของรีไซเคิลขยะนั่นเองนะครับ
ครับ
โดยที่เราเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสิงห์อินทรชูโตมา เชื่อไหมครับท่านผู้ชมทางบ้านและทุกท่านครับเขาสามารถนำสิ่งที่แบบเหลือใช้แล้วจากโรงพยาบาล หรือจากอะไรก็แล้วแต่อุปกรณ์ในการรักษาคนไข้ กลายเป็นของที่ใช้ได้และมีมูลค่า
เกิดจากการคิดแล้วก็ทดลองทั้งหมดนะฮะเพื่อให้ใช้งานได้จริงว่าเอ๊ะโลหะกับไม้มันมารวมกันได้ยังไงและกลายเป็นของที่มีมูลค่า
เออ เอาเป็นว่าต้อง ต้องอึ้งแหละบางอย่างนะเราคิดว่าเราไม่อยากเจอในโรงพยาบาลแต่มาเจอได้ในบ้านแล้วเป็นของที่น่าใช้
ใช่
เขาเก่งจริงๆ
ถูกต้องครับ
ครับ
ครับแล้วทำให้เราเกิดความคิดได้ว่าถ้าเรารีไซเคิลเป็นเราก็จะได้ของแบบนี้เหมือนกัน
ครับ
และแน่นอนครับในช่วงทอล์กโชว์ของผมวันนี้ครับน้องสาวเข้ามาน้องสาวแท้ๆคลานตามกันมา
น้องแมทน้องแมท
น้องแมทแมทภรณีเป็นน้องสาวแท้ๆของคุณเลยเหรอครับ
ครับ
บอกได้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นลูกครึ่งเหมือนกัน
ครับ
คือครึ่งอะไรครับ
อ๋อครับครึ่งอะไรครับ
ตั้งใจตั้งใจฟังครึ่งอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวครึ่งครึ่งอะไรครับ
อ๋อหนูครึ่งบกครึ่งน้ำ
พูดมาเลยฮะ
อ๋อ
แล้วของแม็กซ์นะครับแม็ก
เขาเป็นลูกครึ่ง
ครึ่งอะไรครับ
ครับ
ลูกครึ่งอังกฤษไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
อ่าเขาลูกครึ่งจริงๆนะฮะน้องแมทเขาลูกครึ่งจริงแต่น้องแมทนี่จริงๆแล้วถ้าพูดถึงจริงๆแล้วน้องโก้เขาเรียกน้องแมทว่าน้องรั่วใช่ไหม
ครับ ครับ น้องรั่ว
น้องรั่วนะฮะน้องรั่ว
แต่บอกได้เลยว่าในช่วงทอล์กโชว์เนี่ยมีน้องแมทมา
เก่งสุด
ครับ
ๆน้องโรม
น้องโลม
น้องพี่โรมพัชตะ
เออ
อ่า
นะฮะแล้วก็พี่พุดเดิ้ล
โอ้โห
อ่า
เออ
เป็นผู้จัด
ผู้จัด
โอ้โห
ครับ
ละครเรื่องนี้ทำให้หนูติดงอมแงม
อ่า
รักนี้เจ้จัดให้
อ่า
โอ้โห
บอกได้เลยว่าหลังจากจบไปแล้วเนี่ยกระแส
สนุกมาก
Talk of the Town บอกว่าละครนี่เป็นการพลิกประวัติศาสตร์ของละคร
ครับ
ละครซ้อนละครหรือเป็นละครตลกที่แบบ comedy ที่แบบว่าโอ้โหมีกระแสเรียกร้องให้มีสร้างภาคที่สองด้วย
ใช่
อ่า
และที่สำคัญไปกว่านั้นมีกระแสออกมาว่าโรมจะแปลงเพศแล้วนะฮะจะเปลี่ยนแล้วนะฮะ
ให้การแสดงการแสดง
โรมบอกว่าพอแสดงไปแสดงมาชักชอบ
เอ๊ะ
รู้สึกว่าเล่นเป็นเจ้แล้วชอบ
ชักมีความ เออ เดี๋ยวจะมาดูกันนะฮะทั้งสามท่านมารายการของเรานะครับทั้งคุณแมททั้งคุณโรมและก็คุณพุดเดิ้ลนะครับ
ครับ
ครับ
ละครเนี่ยจบแต่กระแสยังอยู่และความสนุกสนานที่ท่านเห็นทั้งหมดมันมาได้ยังไง
ครับ
ครับ
มันเกิดขึ้นแบบไหน
อยากรู้
ท่านจะได้รู้เต็มๆส่วนในช่วงทไวไลท์ไทยลูกทุ่งของเรา
สนุกมาก
ต้องบอกได้เลยว่าทหารทุกคนต้องรู้จักเพลงนี้
เป็นไง
ครับ
ครับ
เขาคือคนที่ ปลุกกระแสทหารทหารทุกคนต้องร้อง ฝึกอีกแล้วเนาะเรา
โอ้โห
ตอนวิ่ง
ตั้งแต่เช้าอุ้ยเสียงดีจังเลย
ตั้งแต่
ผมนึกแล้ว
บุคคลคนนี้นะฮะ
บุคคลคนนี้
บุคคลคนนี้นะฮะ
พี่ชอบเสียงเพลงมากเลย
ครับ
แมวมองนี่ไม่ต้องมาปั้นเขาเลยนะฮะ
พี่ชอบเสียงเพลงมากเลย
ทำไมครับ
ไม่ต้องเลยฮะคุณพ่อเขาเป็นคนดูแลเอง
อ๋อจัดการ
แต่งเพลงให้เองจัดการให้เองทั้งหมดครับ
ฝึกอีกแล้ว
ครับ
บุคคลท่านนี้ครับทหารเกณฑ์คนจนครับคุณเอกพจน์วงนาค
เนาะเรา เสียงดีมากเลย
มาในช่วง
ครับ
Twilight ไทยลูกทุ่ง
ฝึกอีกแล้วเนาะเรา
นะ ท่านผู้ชมเชื่อผมอะ Twilight Show เนี่ยท่านอย่าพลาดเลย
เสียงดีจริงผมบอก
ครับ
เพราะว่าในบ่ายวันเสาร์แบบนี้
ครับ
เวลาดีๆแบบนี้รายการที่ดีที่สุดอย่างนี้คัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อท่านเพราะนี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ
ครับ
Twilight Show สวัสดีครับผู้ชมทาง YouTube ครับฝากติดตามผมด้วยนะครับไตรภพลิมพัฒน์จากรายการ Twilight Show นะครับ BornTvOfficial ครับฝาก Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ